หลวงปู่อย่างการเจริญสมถะแล้วถ้าไม่ได้มีปัญญาเป็นตัวกำกับครับมันจะเป็นการเพิ่มตัณหาได้ไหมครับ
แน่นอนเพราะในระดับสมถะขั้นสมาธิปฐมฌานเนี่ยมันจะทำให้การสัมผัสทั้งหกทั้งห้าเนี่ยละเอียดมาก ลิ้นก็รับรสได้ละเอียดมากตาก็มองเห็นได้อย่างละเอียดมากหูก็ฟังเสียงได้ละเอียดมากจมูกก็ดมกลิ่นได้ละเอียดมากกายสัมผัสก็ได้ละเอียดมากเพราะความละเอียดอย่างนี้แหละมันก็เลยทำให้กามคุณกำเริบเนี่ยเขาจึงมีคำกล่าวว่าพวกทรงฌานพวกเล่นฌานเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าดาบสอดหอ
แปลแปลว่าอะไรครับดาบท
ดาบสอดหอก็คืออยู่ในป่าหิมพานต์เอ่ออยู่ดีๆมีสมาบัติเหาะขึ้นอากาศได้กะว่าจะออกมาบิณฑบาตในเมืองซะหน่อยมาเจอน้องหญิงแก้ผ้าโดดน้ำอาบกันทูซ่าสู้ซ่าดาบสได้ยินเสียงผู้หญิงเขาบอกว่าเสียงอะไรจะผูกมัดใจชายเท่าเสียงสตรีเป็นไม่มีเสียงอะไรจะผูกมัดชายหญิงเท่าเสียงบุรุษก็เป็นไม่มีน้องเอ่อน้องหญิงส่งเสียงเล่นกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวก็โอ้อยู่แต่ในป่าฟังเสียงเก้งเสียงชะนีลิงข้างคุ้นแต่พอได้ยินเสียงน้องหญิงเข้าเลยต้องก้มไปดูโอ้โหแก้ผ้าโดดน้ำกันตุ้มตามตุ้มตาม
ครับ
ฌานหด
ตกลงมา
ตกลงมาขากลับเดินย่ำต๊อกกลับเขาจึงเรียกว่าปวดหอไง
อ๋อคือถึงถึงแม้ว่าเห็นได้ละเอียดได้ยินได้ละเอียดก็
ไม่มีปัญญาพิจารณาเห็นได้ละเอียดสัมผัสได้ละเอียดแต่ไม่มีปัญญาพิจารณาก็จะปรุงแต่งไปเรื่อยตามอาการที่เห็นที่ได้ยินที่ได้ฟังที่ได้ดูที่ได้ดมที่ได้สัมผัสเพราะไม่มีปัญญาเป็นตัวหักห้ามสมัยก่อนนี้กูเพ่งกสิณเนี่ยได้ฌานเนี่ยนะทุกอย่างมันละเอียดหมดรสชาติก็ซาบซ่านในสิ่งที่เราสัมผัสตาเห็นหูฟังจมูกดมลิ้นรับกายสัมผัสเนี่ยมันซาบซ่านไปหมดเขาจึงเรียกว่าโลกียฌานไงฌานโลกีฌานที่หลงระเริงอยู่ในโลกียะโลกโลกี เขาจึงเรียกว่าโลกียฌาน
แปลว่าความละเอียดมันไม่ได้นำไปถึงปัญญาครับ
ไม่ วิถีแห่งปัญญามันไม่ได้ได้มาจากความละเอียดวิถีแห่งปัญญามันต้องเริ่มต้นในในมรรควิถีข้อต้นก็คือสัมมาทิฏฐิก่อนเลยเห็นตรงถูกต้องก่อนเลย ความเห็นก่อนเลยไม่ใช่เป็นความละเอียดไม่ใช่ได้มาจากความละเอียดเห็นตรงถูกต้องตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง